ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 ครับ วันเกิดน้องเปรมพอดี คุณนวรัตน์จึงพาน้องเปรมขึ้นไปติดตั้งน้ำบาดาล และก็ชุดโซลาร์เซลล์ถวายพระอาจารย์ที่สำนักสงฆ์ภูนกยูงเป็นที่สำเร็จครับ 5 ปีผ่านไปวนมาที่วันเกิดน้องเปรมอีกครั้งครับ การใช้งานทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ท่านพระอาจารย์จึงให้ช่างมาชำระล้างบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็พวกเราก็ได้ทำระบบเพิ่มขึ้นไป เพราะว่าตอนนี้น้ำเริ่มจะไม่พอครับ จึงได้วางระบบโซลาร์เซลล์อีกระบบหนึ่ง วางถังน้ำไว้ข้างล่าง เพื่อจะสำรองน้ำอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็เพื่อจะส่งต่อไปยังบนวัดที่มีถังสำรองอีกขั้นหนึ่ง วันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ ครับ วันเกิดน้องเปรมได้ทำบุญน้ำถึงสองครั้งทีเดียวครับ สาธุ สาธุครับ